สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาเกี่ยวกับการให้น้ำเด้อครับพี่น้อง ทุเรียนเฮาให้น้ำ ให้หน่อยให้หลายตอนไหนครับพี่น้อง ตอนไหนเฮาถอยน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอธิบายพี่น้อง เพื่อพี่น้องมีทุเรียนรุ่นนี้เด้อครับพี่น้อง กะเฮ็ดนำ แล้วแต่พี่น้อง พี่น้องเฮ็ดนำกะลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่าทุเรียนเฮาดอกหอมตอนไหนเฮาให้หลายครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ทุเรียนดอกหอมใบก็เริ่มเขียวครับ ใบอ่อนนะครับ ใบดึงยอด มันก็เลยเริ่มเขียวมา ก็ฉีดแม็ก ฉีดฮอร์โมนครับ ซอยมัน ฉีดแม็กให้เขียวเข้มนะครับ นี่ครับ ดอกหอมด้วยพี่น้อง ดอกหอมเริ่มสิบาน นี่ครับ เขาเอิ้นดอกหอม นี่ครับ ดอกหอม ดอกหอมตั้งแต่ก่อนนี่เขาให้น้ำมาครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง ให้น้ำมาครึ่งชั่วโมง ให้น้ำมาเรื่อยๆ ครึ่งชั่วโมงครับ ตั้งแต่พวกเริ่มเหยียดตีนหนู มะเขือพวงเล็ก เอาให้มาตลอดครึ่งชั่วโมง วันเว้นวันครับพี่น้อง บานหลังจากดอกหอมนะครับพี่น้อง ดอกหอมมันก็สิมีเริ่มบานเด้อพี่น้อง นี่ เป็นดอกหอม ดอกบาน หอมดอกบาน เครื่องกับบานครับ บานนี้ดอกบานแล้ว ดอกหอมแล้ว เขาก็เริ่มมาถอยน้ำเลยครับพี่น้อง ถอยน้ำนี่คือ จากที่เคยให้ครึ่งชั่วโมง กลับมาให้ยูเรีย เขาก็ลดมาหลายมื้อเลยครับ ลดมา 20 15 ตอนนี้ก็มาเหลืออยู่ 10 นาทีครับพี่น้อง เว้นวันคือเอาครับ ให้ 10 นาที เว้นวันครับพี่น้อง ช่วงดอกหอม นี่ดอก นี่อีกประมาณ 2-3 วันนี่ก็สิเริ่มสิบานครับ เริ่มเหลืองเลยนะครับพี่น้อง เขาสังเกตเบิ่งเหลือง ย่างเดินเข้าสวนนี่ดอกหอมครับ หอมเขาก็ถอยน้ำครับพี่น้อง ถ้าเขาให้น้ำช่วงนี้ พี่น้องถามว่าให้ครึ่งชั่วโมงผิดบ่ ผิดครับ ดอกสิแตกครับ ดอกสิแตกแล้วก็สิบานก่อนเวลาครับ ถ้าน้ำเกิน ดอกก็สิแตก เกสรเฮากะสิบ่เข้มข้นนะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นดอกมันบานนะ มันสิมีเกสรตัวผู้ตัวเมีย ดอกขาวๆ พี่น้อง เนี่ย ครับ สิเริ่มบานนะครับพี่น้องนะ เห็นบ่ นะ มันอยู่ในระหว่างนั้นมันก็สิมีเกสรตัวผู้ตัวเมีย นี่ครับ มันบาน ต้นนี้มันบาน บ่แม่นอันนั้นเพิ่งบานนะครับ มาบานแต่เมื่อคืนนี่ครับ บานแต่เมื่อคืนนี่ บานแต่เมื่อคืนแล้ว นี่ก็เริ่มบานแต่เมื่อคืนครับ ถ้ามันบาน 5 โมงนี่น้ำเกินครับ ให้มันบานประมาณเกือบ 6 โมงครับ 4 โมงบานนี่จะเกินครับ เฮาก็ถอยน้ำลงเอาครับ ถ้าให้น้ำหลาย ความเข้มข้นการผสมเกสรก็สิบ่สมบูรณ์นะพี่น้อง ที่นี่ปัดดอกเด้อพี่น้อง ปัดดอก ปัดดอกเอา ปัดซอยครับ สิอาศัยธรรมชาติ ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีครับ เผิ้งก็บ่ค่อยมีครับ คนก็หาหลายครับพี่น้อง นี่แหละก็ปัดเอา นี่แหละครับ เริ่มถอยน้ำ เรื่องดอกหอมนี่ถอยน้ำ เดี๋ยว 10 นาทีครับ เว้นมื้อ บานดอกบาน หางแย้ไหม้บาน เฮาก็สิ ถ้าบานเบิดต้นนะครับพี่น้อง อยู่นี่ก็สิหยุดไปประมาณ 2 มื้อถึง 3 มื้อ หยุดน้ำไป บานนี้ หางแย้เริ่มไหม้ เฮาก็จั่งสิมาให้ 10 นาที เว้นวันคอยขึ้นให้ไปเรื่อยๆครับ 10 นาทีครับ โซ่ยไปเรื่อยๆครับ อยู่สวนเด้อครับ แต่ว่าอยู่สวน แต่ละเทคนิคก็บ่คือกันครับ แต่ว่าอยู่สวนนี่สิให้ 10 นาที โซ่ยน้ำเอาครับ ถ้าหลังจากหางแย้เริ่มไหม้ ช่วงดอกบานเบิดต้นนี่ก็ถอยอยู่เด้ครับ หยุดเลยครับ หยุดอยู่ประมาณ 2-3 มื้อ แล้วแต่เทคนิคแต่ละสวนครับ เพราะว่าเฮาต้องหยุด เพราะว่าถ้าหางแย้มันน้ำหลายมันสิหัก มันสิโลนครับพี่น้อง เฮาก็โซ่ยเอา 10 นาทีเว้นวันครับ ต่อไปครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮาเริ่มถอยน้ำแล้วครับพี่น้อง กะเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งว่าการเช็คน้ำเป็นจั่งใด เช็คน้ำเด้อพี่น้อง ว่าเช็คน้ำหน่อยน้ำหลาย สำหรับทุเรียน พวกมะเขือพวงเล็กเลยครับพี่น้อง น้ำหน่อยน้ำบ่พอ ช่วงนี้ให้ได้เต็มที่ครับรุ่นนี้ นี่ครับ เฮาสิเช็คจั่งใด ถ้าน้ำพอนี่เฮาสิเช็คจั่งซี้นะครับพี่น้อง น้ำพอเช็คจั่งซี้ มันก็สิหักออก เฮาสิลิออกอยู่เลยครับ เช็คขึ้นมาสิมันสิหัก ถ้าดึงขึ้นมาเหี่ยวๆนั่น เหี่ยวๆน้ำบ่พอครับ ดึงขึ้นมาน้ำเหี่ยวๆบ่พอครับพี่น้อง นี่จั่งซี้เฮาก็สิแต่งไปนำครับ ถ้าดึงขึ้นมาสิ มันสิบ่หักเลยครับพี่น้อง มันสิเหี่ยวๆ คือน้ำบ่พอเฮาก็เพิ่มน้ำเอาครับ อยู่นี่หดครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง สปริงเกอร์สามหัวครับ แต่ละต้นอยู่นี่นี่ สปริงเกอร์สิสามหัว อยู่นี่สปริงเกอร์นี่สิบ่ติดต้นเลยครับพี่น้อง สิพยายามเปิดแล้วบ่อยากให้มันถืกต้นทุเรียน มันก็แล้วแต่สูตรแต่ละสวนครับ อยู่นี่สิพยายามบ่อยากให้มันตีต้นนะครับ ย้านเชื้อราครับ เปิดแล้วมันห่างต้นเมตร 50 ครับ อยู่นี่ เปิดน้ำเลยสิบ่อยากให้มันตีต้นนะครับพี่น้อง นี่ เปิดน้ำเลยบ่ให้ต้นเปียก ให้มันถืกวางโคนมันนะครับพี่น้อง การให้น้ำ มันก็แล้วแต่สูตร ผู้ลางคนก็ตีต้นครับ อยู่นี่บ่อยากให้ตีต้นครับ ตีต้นละหดน้ำเปียกคู่มื้อคู่มื้อ มันก็สิเป็นโรคต้น มันก็สิเป็นเชื้อราเข้าครับพี่น้อง ตีทุกวันครับ หดทุกวัน เว้นวัน ยังแค่แสงเข้าบ่ถึงนี่มีโอกาสเป็นครับ อยู่นี่สิห่างต้นเมตร 50 ถึงเมตร 70 ครับ เวลาเปิดสิบ่ให้ตีต้น บ่ให้ถืกต้นดีที่สุดครับ แล้วแต่ละสูตรแต่ละสวนครับพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งตัวที่เริ่มพลิกลูกครับพี่น้อง นี่ตัวนี้พลิกลูกนี่คือให้น้ำไปครึ่งชั่วโมงนะครับ จากที่ให้ 10 นาที 15 นาที ตอนนี้มาให้เป็น 20 นาที ถึง 25 นาทีนี่ครับ พลิกลูกแล้วครับ นี่แต่งสองรอบเลยนะครับพี่น้อง แต่งสองรอบแล้ว ที่จริงก็อยากให้เต็มที่อยู่ครับ แต่ว่านี่ ตัวนี้หางแย้กำลังสิไหม้ครับ เพิ่นก็สิโลน ก็เลยให้หน่อยครับ 10 นาที 20 นาทีไปก่อน เว้นวัน รอตัวนี้ครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่าพลิกลูกแล้ว จริงๆ นี่อยู่ประมาณสองหน่วยก็พอแล้วครับ นี่ ข้างล่างนี่สอง ข้างบนนี่สอง แต่งเพียครับพี่น้อง ทั้งเทิงมันกะขึ้นลูกเลยนะครับพี่น้อง แต่งไปสองรอบแล้วครับ แต่งลูกไปสองรอบแล้วครับ นี่ครับ ม้วนนี้กะเริ่มแต่งครับพี่น้อง แต่งไปสองรอบแล้วครับพี่น้อง นี่ ถ้าตัวใดมันงอตูดเป็ดตัดออกเลยครับ ดึงอาหาร แย่งอาหาร ช่วงนี้ก็ฉีดเข้าลูก เป็นฮอร์โมนอะมิโนครับ ฉีดทุก 5 วัน 7 วัน แล้วแต่ผู้ลางคนก็ฉีด 4 มื้อครับ 4-5 วันฉีดเข้าลูกเลยครับ ฉีดใต้ท้องกิ่งเข้าลูกเลยครับพี่น้อง เทคนิคแต่ละสวนก็บ่คือกันครับ รุ่นนี้ก็มาขึ้นน้ำได้ครับ แต่ว่าก็ขึ้นบ่ได้ขึ้นหลายครับ ในเมื่อมันยังมีหางแย้อยู่ครับ ก็เลยขึ้นหน่อยครับ มันมีรุ่นหางแย้ใหม่ก็เลยขึ้นหน่อยครับ ขึ้น 20 นาทีครับ เว้นวันครับพี่น้อง นี่แหละ มันก็รุ่นนี้มันยังอยากหลุดอยู่เลยครับพี่น้อง เฮาให้หลายก็หลุด การขึ้นน้ำสำคัญครับ ทุเรียนครับ สิอยู่หรือสิไป สิอยู่หรือสิร่วง อยู่นำให้เฮาให้น้ำครับ ช่วงระหว่างหางแย้ไหม้ดอกบานครับพี่น้อง ดอกบานดอกแตกครับพี่น้อง นี่ลักษณะแบบนี้พี่น้องฉีดเพลี้ยไฟได้เด้อพี่น้อง นี่ ฉีดเพลี้ยไฟป้องกันได้ครับ บานถ้าดอกบานอยู่นี่บ่ฉีดเด้อครับพี่น้อง ดอกบานบ่กล้าฉีด เพิ่นก็สิมีว่าฉีดผ่าดอกได้ แต่ว่าอยู่นี่บ่ฉีดครับ บ่เสี่ยง เฮาฉีดก่อนครับ ฉีดก่อนดอกสิบาน ดอกหอมนี่ฉีดได้เลยครับ เพลี้ยไฟ ถึงมันสิมีบานอยู่ก็บ่กี่ช่อก็ฉีดได้ครับ เพราะว่าฮอดรอบมันฉีดเลยครับ ฉีดป้องกันไว้ เพลี้ยไฟแน่ หนอนแน่ครับ เจาะหน่วย เจาะดอกนี่เด้อพี่น้อง ฉีดป้องกันไว้ดีที่สุดครับ อยู่นี่ดอกบานบ่ฉีดครับพี่น้อง เน้นเลย ถ้าเป็นบานมาบ่ฉีดครับ ฉีดก่อน เพราะว่าบางยาบางตัวนี่ฉีดก็ไปทำลายตัวเกสรมันเลยครับ ขาวๆนั่น ยามมื้อแลงครับ เกสรขาวๆนั่นไปฉีดบาดนี้ ปกติมันสิเป็นน้ำหวานนะครับพี่น้อง เฮาไปฉีดบาดนี้ น้ำหวานก็บ่เข้มข้น เกาะเกสรตัวผู้ตัวเมียก็เกาะบ่ได้ครับพี่น้อง มันสิบ่มีน้ำเหนียวๆย่อยนะครับพี่น้อง กะแล้วแต่สูตรนะครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่นี่ เน้นเลยครับ ดอกบานบ่ฉีดครับ บ่ฉีดผ่าดอก บ่ มีสวนหนึ่งปีที่แล้วนี่ฉีดผ่าดอกครับ โลนเบิดเลยครับพี่น้อง ยาพวกเพลี้ยไฟ พวกหนอนพวกหยังนี่แหละครับ เพิ่นว่าฉีดได้ครับ ตามร้านเพิ่น บ่แม่นเด้อครับพี่น้อง อยู่นี่บ่เชื่อครับ เพราะว่าถ้าดอกบานปุ๊บบ่ฉีดเลยครับ งดเลยครับ มันเข้ามันก็บ่เบิดดอกครับพี่น้อง ฉีดก่อน เพลี้ยไฟนี่ฉีดก่อนครับ นี่ เพลี้ยไฟต่อไปมันสิมาจับ ถ้ากินน้ำหวานหรือมดอิหยังนี่ครับ เฮาฉีดก่อนบ่เป็นหยังครับ ฉีดก่อนอาทิตย์หนึ่งนี่มันก็อยู่แล้วครับพี่น้อง พวกเพลี้ยไฟ พวกหนอนเจาะจั่งซี้นะครับพี่น้อง เฮาต้องฉีดก่อน อย่าไปฉีดหลังดอกบานครับพี่น้อง ตัวนี้ก็อันตรายเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเคยสวนละ เคยเจอมาเด้อครับพี่น้อง ฉีดได้ ผ่าได้ ผ่าดอก ยาเย็น ถูกปะ ก็อยู่นี่บ่เชื่อครับพี่น้อง ครับ ยาบางตัวมันก็สิมาจับกัน เฮ็ดให้ดอกเฮาแตกให้หยังนี่แหละครับพี่น้อง ดีที่สุดครับ บ่ต้องฉีด ฉีดก่อน ฉีดก่อนดอกบาน ดอกตูม ดอกหอมได้ครับ แต่ดอกบานนี่งดครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ให้น้ำแค่ 10 นาทีครับ เพราะว่าดอกเริ่มหอมแล้ว ถ้ามันบานเต็มที่ก็สิมาปัดครับ นี่ก็กำลังบานเป็นช่อสองช่อวันปัดครับ ที่จริงปัดก็ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันให้มันบานจัก 50 เปอร์เซ็นต์ ปัดได้ครับพี่น้อง เฮาปัดได้ แต่ว่าเฮาเสียเวลานะครับพี่น้อง มันดอกมันหลาย มันก็สิบานประมาณอีกสองสามมื้อครับ เริ่มบานไล่กันไปครับ ทุเรียนนี่ ดอกบานบ่พร้อมกันนี่ก็อีกปัญหาหนึ่งครับ เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้สูบสาร เฮ็ดธรรมดาครับ ดอกมันก็ออกก่อนออกรุ่นนะครับ พี่น้อง ถ้าเขาเฮ็ดแบบสูบสารนี่ ดอกก็สิออกพร้อมกัน บางเทื่อบานมันสิบานเต็มต้นเลยนะ พร้อมกัน อยู่นี่บานเป็นอาทิตย์ครับ บางครั้งต้นหนึ่งเนี่ยครับ บานเป็นอาทิตย์ก็ตัดเป็นอาทิตย์คือกันครับ แต่ละต้นตัดไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการขึ้นน้ำเด้อครับพี่น้อง ถ้าน้ำบ่พอเช็คน้ำได้ครับพี่น้อง สำหรับทุเรียนหางแย้ หรือเหยียดตีนหนู เช็คน้ำ ถ้าน้ำบ่พอมันสิเหี่ยว เฮาขึ้นมาจังซี่ มันก็สิ ถ้าน้ำบ่พอเฮาก็เบิ่งขวัญมันนำครับพี่น้อง ขัวมันก็สิบ่สมบูรณ์ดอกครับพี่น้อง น้ำบ่พอ กับอีกหนึ่ง ขวัญน้อย น้ำบ่พอ ขัวเล็ก กะมีส่วนดอกเอาไว้หลายครับ บ่ได้แต่ง ตัวนี้สำคัญแฮงครับ ตัวนี้แต่งสองรอบถึงสามรอบ เฮาแต่งเร็ว ขวัญมันก็ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ เฮาสิเอาไว้หยังหลายนะครับ กิ่งนี่ก็บ่เกินสองลูกนี่ กิ่งนี่ก็บ่เกินสองลูกครับพี่น้อง เบิ่ง เต็มที่เลยครับ สองลูก นี่ งานี่ เบิ่งติล่ะครับ ถ้างาละสองลูกนี่ล่ะ ก็เอาไว้เพื่อเลี้ยงอยู่แล้ว ก็หลายอยู่ บางเทื่อมันเป็นฮอดปลายพุ้นเลยครับพี่น้อง ดอกมัน นี่ล่ะ นี่แต่งไปสองรอบ สองรอบถึงสามรอบ ถ้ามันหลายก็แต่งออก เวลาปัดมันปัดยาก ดอกเต็มเลยครับพี่น้อง เอาไว้กะดึงอาหารเฮาครับพี่น้อง ดอกหลายกะ เฮาก็เอาแค่หน่อยๆ หนึ่ง เฮาเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไว้ เป็นระหว่างไว้สิ ต่อไปเฮาก็สิแต่งง่าย ขวัญมันใหญ่ มันก็ดึงอาหารได้เร็วครับ เวลาพลิกลูกพลิกหยังนะครับ นี่ล่ะ ช่วงนี้ต้องการขึ้นน้ำอย่างเดียวครับพี่น้อง มีการให้น้ำอย่างเดียว ดอกสิแตก ดอกสิร่วงอยู่กับการให้น้ำครับ การกระชากน้ำก็ผิดครับพี่น้อง เฮาเคยให้น้ำมา 10 นาที 15 นาที เฮามาชากไป 40 50 นี่ก็บางครั้งการเอาดอกก็โลนเด้อครับพี่น้อง โลนฮอดใบ อยู่นี่บ่ได้กระชากน้ำนะครับ ค่อยขึ้นเอา แม้กระทั่งหางแย้ใหม่เฮาก็ยังค่อยขึ้นครับ ขึ้น 5 นาที 10 นาที ค่อยขึ้นไป ขึ้นเทื่อละ 5 นาที เทื่อละ 10 นาทีบ่ผิดครับ จากเฮาให้ 10 นาที เฮาไปให้ 40 นาทีเลยนี่ก็มีสิทธิ์ร่วงครับ ช่วงระหว่างหางแย้ใหม่ครับ แล้วแต่สูตรแต่ละสวนบ่คือกันครับพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยๆ บ่ผิดครับ 5 นาที 10 นาทีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กะสิขอจบไปส่ำนี่แหละครับ มา เคล็ดลับดีๆ มาบอกการขึ้นน้ำช่วงดอกหอมดอกตูมหางแย้ไหม้เด้อครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี่แหละครับ ฝากขอบคุณที่ติดตามทาง YouTube พี่น้องทั้ง สปป.ลาว พี่น้องทั้งไกลๆ ครับ ที่ติดตามทางภาคใต้ก็มีครับ ทั้งเทื่อกับการสื่อสารกะบ่เก่งนะครับ ภาษาไทย เพิ่นอาจสิฟังได้ฮู้แน่บ่ฮู้แน่นะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ